สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะให้ดูความวุ่นวาย ไม่รู้ว่าทุกท่านใครๆอยากจะวุ่นวายอย่างนี้บ้างครับ <laughs> ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือ อาหารเสริมตัวนี้นะฮะตัวโคซิงจินะครับได้รับการตอบรับอย่างมากมายนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยนะฮะมีปัญหาในเรื่องของออยู่ในปัจจัยของความเสี่ยงนะครับ ในเรื่องของการทำงานนะฮะแล้วก็ชุมชนที่ตัวเองอยู่นะครับ มีปัจจัยเสี่ยงตัวนี้ดีมากๆนะฮะสำหรับท่านที่จะต้องใช้ในส่วนของอสร้างภูมิต้านทานให้เกิดขึ้นกับร่างกายนะครับนอกนอกจากนั้นตัวนี้ก็ยังดูแลในส่วนของสุขภาพอื่นๆด้วยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของภูมิแพ้แพ้ภูมิต่างๆนะฮะ วันนี้นะฮะผมจัดส่งสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบ กล่องนะครับ แถวละนะฮะแถวละห้านะครับ แถวละห้า ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบนะครับ แล้วก็ตัวเพิ่มสุขนะฮะตัวนี้สำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของนอนไม่หลับ หลับไม่เต็มอิ่ม หลับไม่เต็มตื่นนะครับ แล้วก็ดูแลในองค์รวมของร่างกายด้วยนะครับ เซตนี้นะฮะตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดหกกล่องนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมดหกกล่องนะฮะ แล้วก็มาในส่วนของเซตตัวนี้นะฮะครีมนวดนะสำหรับดูแลในเรื่องของคนที่มีปัญหาในเรื่องของฟกช้ำดำเขียวปวดเส้นปวดเอ็นนะฮะปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกนะฮะแมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆนะครับ ชุดนี้นะฮะยี่สิบหกกล่องอ่ายี่สิบหกหลอดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะ ห้านี้ก็คือ แถวละแถวละหกนะฮะแถวละหกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะแถวละห้านะครับ แถวละห้า ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะฮะเซตนี้ยี่สิบหก ยี่สิบหกกล่องแล้วก็มากลุ่มนี้เซตนี้นะครับ เซตนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสองเซตนี้สิบสามนะครับเซตนี้สิบสามหลอดนะสิบสามหลอดนะครับแล้วก็มากลุ่มของต่อมลูกหมากนะครับต่อมลูกหมากนะฮะตัวอัศวินนี้นะครับคนที่มีปัญหาในเรื่องของต่อมลูกหมากนะฮะท่านชายตั้งแต่อายุสี่สิบห้าอัพขึ้นไปเนี่ยนะครับมีปัญหาต่อมลูกหมากนะต่อมลูกหมากโตฉี่ไม่สุดฉี่ไม่ต้องใช้แรงเบ่งนะฉี่ไม่พุ่งนะครับสะบัดยังไงก็ไม่เสร็จเนี่ยนะฮะตัวนี้ใช้ดีมากๆนะครับทำให้ท่านชายกลับมาเป็นท่านชายอีกทีหนึ่งนะครับทั้งหมดนี้นะครับวันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เซตนี้นะฮะสิบสามกล่องนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคามิเน็กขมิ้นชันละลายน้ำ สี่หมื่น เท่าได้รับรางวัลเหรียญทองนะฮะจากยุโรปมาแล้วนะครับ นะฮะตัวนี้นะครับ ส่งไปให้ เพื่อนบ้านลูกค้าเรานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ากล่องนี้นะชุดนี้มีห้ากล่องนะครับแล้วก็ในส่วนของเพิ่มสุขอีกชุดหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เซตนี้ก็มีห้ากล่องนะครับสำหรับเพิ่มสุข พี เอส นะครับนี่แหละฮะเช้าเช้านะเช้าวันนี้ก็จะวุ่นวายกันอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับใครอยากวุ่นวายอย่างนี้ก็มาเป็นสมาชิกนะฮะของบริษัท WORLDQ ดูนะครับ WORLDQ แล้วท่านจะวุ่นวายเหมือนกับเราแต่วุ่นวายแบบนี้สนุกนะฮะแถมได้ตังค์เข้าใช้ด้วยแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่พวกเราจัดส่งนะฮะให้กับทางลูกค้านะครับในส่วนใหญ่ๆเซตใหญ่ๆนะครับบริษัทก็จะเป็นคนจัดส่งให้แต่ตัวนี้คือรายย่อยนะครับนี่เพียงรายย่อยนะครับอยากมีความสุขอยากจะสนุกและอยากมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวในช่วงของภัยพิบัติจากไวรัสร้ายโควิดนี้นะครับอย่าลืมนะฮะวันนี้ฝากไว้สำหรับ WORLDQ ทางเลือกสู่ทางรอดของพี่น้องทุกทุกท่านครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สนใจรายละเอียดอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านได้เลยนะครับยินดีให้คำแนะนำทุกท่านครับสวัสดีครับ